สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีสวัสดีมีความสุขนะคะ วันนี้เจทีจะมาทำคลิปนะคะ เขาคนนั้นเขาคนนั้นจะเป็นใครก็ได้นะคะเพื่อนๆของเจทีนะคะเขาคนนั้นนะคะ มีหนึ่งคนก็เลือกหนึ่งกอง มีสองคนก็เลือกสองกองนะคะ ดูซิมีสามคนก็เลือกสามกอง <laughs> ก็นะคะเนาะคนเราก็มีตัวเลือกเยอะเนาะเป็นเรื่องปกติของทุกคนนะคะ เขาคนนั้นนะคะเขาแอบปลื้มนะคะ แอบปลื้มแอบชม แอบชอบอะไรในตัวของเพื่อนๆของเรานะคะ อันนี้นะคะเป็นการแอบปลื้มนะคะ ไม่ได้แอบเกลียดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะดึงแต่ความเก่งความสามารถออกมานะคะ ให้เพื่อนๆของเราได้รู้ว่าเขาปลื้มนะคะ เขาเห็นอะไรในตัวเพื่อนๆของเรา คุณอาจจะไม่เห็นนะคะ แต่เขาเห็นนะคะ โอเคนะคะเจทีมีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กอง มีกองที่1นะคะ The Wheel of Fortune กองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ ตั้งสมาธินะคะ ส่งจิตส่งใจให้เจทีนึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ สำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กับเจทีสามารถแอดเข้ามาหาเจทีได้เลยนะคะ แล้วก็เจทีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ กดเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาหลังเบอร์โทรกดตึงเข้ามาเลยนะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะ จะได้ไม่โทรเบอร์เข้ามานะคะ เพราะว่าบางครั้งเพื่อนๆ โทรติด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 อย่างนี้นะคะเจทีก็วางสายนะคะ โอเคนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันสินะคะว่า เจทีขออภัยนะคะ เจทีขอบพระคุณคนที่มากด subscribe นะคะ คอมเมนต์นะคะ ทำ time stamp เวลาเพื่อนอื่น เพื่อนๆของเราอย่าลืมขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่เขามีน้ำใจนะคะ ขอบคุณนะคะ คนที่มาใหม่ด้วยนะคะ คอมเมนต์น่ารักนะคะ น่ารักน่ารักทุกคนนะคะ แล้วเราไปดูกันซิว่าเขา <laughs> แอบปลื้มนะคะเพื่อนๆของเจทีอะไรเพื่อนๆของเรานะคะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่ deck นี้นะคะ เรามาดูสินะคะว่าเขาคนนี้นะคะ เขาคนนี้ของคุณนะคะ เขาชื่นชมอะไรในตัวคุณเนาะ เขาชื่นชมอะไรอ่ะตัวเอง <laughs> ชื่นชมอะไรเจทีทะเลาะกันทุกวัน <laughs> ฟาดงวงฟาดงาใส่กันนะ ต้องมีบ้างแหละนะคะ ลูกดวงเจทีบอกเจทีทะเลาะกันทุกวันแล้วไม่มีอะไรเลยวันๆ ขอดูหน่อยนะคะว่าเขาชื่นชมอะไร ในตัวเพื่อนๆของเรานะคะ เห็นหรือยังคะ เจทียังพูดไม่ขาดคำเลยนะเขาชื่นชมอะไรในตัวเพื่อนๆของเราสเตรงขึ้นนะคะ สี่ดาบ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเราออกในลักษณะ ไฟเจ๋งป่ะเนี่ยหนึ่งถ้วยนะคะ Two of Cup เพื่อนๆที่เลือกไพ่กล่องนี้นะคะ สองเหรียญนะคะ ถ้วย ขอดูหน่อยนะคะ10ไม้ ขอแค่ใบเดียวนะคะ คือคนคนนี้นะคะเพื่อนๆของ JT นะคะ3ถ้วย คนคนนี้เขาชื่นชมเพื่อนๆของเรานะคะ1กรณีคือ Strength นะคะเป็นไพ่ใบแรกไพ่ประจำตัวนะคะ คือคุณเป็นคนที่นะคะดูนะคะ จริงจังนะคะเอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นคนแข็ง คือจะพูดในทำนองว่า เป็นคนสุขภาพแข็งแรงเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถเป็นคนกล้าไฟอะนะคะเพื่อนๆของ JT เป็นคนที่แบบว่า ไม่ยอม <coughs> ถ้าผิดไม่ยอมนะคะแบบเนี้ยถ้าผิดถ้าไม่ผิดไม่ยอมใครนะคะดูสิคะกล้าไฟนะคะ กล้าที่จะสู้นะคะจะชนแบบเนี้ยนะคะออกในลักษณะแบบ ไม่กลัวใครจริงๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่ หนึ่งกรณีนะคะก็คือเป็นคนที่บางครั้งก็ดู <laughs> แต่บางครั้งก็ ชอบเป็นคนที่ ขี้กลัวหรือว่าหวาดระแวงมากเกินไปอันนี้ก็คือสิ่งที่เขา รู้สึกชื่นชมก็คือเป็นคนที่ <coughs> มีสุขภาพแข็งแรงนะคะดูแลตัวเองดีแล้วก็แต่บางครั้งก็ดูเหมือนกับ หวาดระแวงขี้หวาดระแวงหรือว่าอะไรตกใจขี้ตกใจเหมือนกับ วิดวัดกระตู้หูเกินไปแบบนี้นะคะแต่ในสิ่งหนึ่งที่ไพ่กองนี้ขึ้นก็คือ ไพ่ความชื่นชมขึ้นมาเยอะก็คือ1ถ้วยนะคะคือคุณเป็นคนที่ อ่อนน้อมนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะไพ่ของ Two of Cups เป็นคนน่ารักนะคะเพื่อนๆของ JT เป็นคนน่ารักเป็นคนที่ คือไพ่ของสองใบเนี้ยเป็นคนน่ารักเป็นคนใจบุญเป็นคน อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะคือเป็นไพ่ของหนึ่งถ้วยเป็นไพ่ของบายสีนะคะเป็นคนที่รู้จัก เข้าหาคนนะคะ Two of Cups สองเหรียญนิสัยหนึ่งอย่างชื่นชมก็คือคุณเหมือนเด็กๆนะคะบางครั้งเหมือนเด็กๆเล่นเหมือนเด็กๆทำตัวเหมือนเด็กๆเหมือนไร้สาระแต่บทเวลาจะจริงจังนะคะเอาจริงเอาจังหรืออะไรกับใครนะคะคุณก็ ไม่ยอมนะคะ คือเป็นคนออกในลักษณะดื้อๆนั่นเองนะคะ เพื่อนๆของเจที ดื้อๆแล้วก็เป็นคนแบบซนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนขยันนะคะ เพื่อนๆ ขยันชื่นชมความขยันของคุณอะความขยันความมีน้ำใจด้วยนะคะ เพื่อนๆของเราที่เลือกไพ่กองเนี้ย เข้ากับเพื่อน เข้ากับใครก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่หัวเราะสนุกสนาน หัวเราะเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะของคุณอะนะคะ และแต่ไพ่กองนี้ของเรานะคะ ชื่นชมด้วยและแอบคิดถึงแบบเป็นคนที่คุณอาจจะเป็นคนที่นอยง่ายนะคะ ในบางกรณีนะคะ ก็คือแข็งนอกอ่อนในนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาชื่นชมเพื่อนๆของเรา นะคะ คือเป็นคนที่ในลักษณะว่า บทจะดีก็ดีใจหายเลยนะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะ บทจะร้ายก็ ไม่ยอมใครเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ สิ่งที่เขาเห็น ตัวคุณอาจจะเป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะคะธาตุน้ำขึ้นมาสูงมากธาตุดินนะคะธาตุไฟนะคะ มีธาตุลมเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ในบางกรณีก็ ผู้หญิงอะเนาะ ผู้หญิงก็ต้องมีขี้ตกใจหรืออะไรบ้าง แต่เขาก็คิดว่า คุณเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอะบางครั้งเหมือนกับ กลัวในบางสิ่งที่ยังไม่เกิดนะคะ ก็คือคนขี้ตกใจนั่นเองเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ เรามาดูซินะคะ เขาชื่นชมคุณขนาดเนี้ย นะคะ อันนี้เป็นชื่นชมนะคะ แต่แอบคิด <laughs> แอบคิดตำหนิแบบ บางอย่างก็ที่ไม่น่ากลัวก็ดันกลัวนะคะ เพื่อนๆของเจทีแบบเนี้ยนะคะ แต่ไอ้เรื่องที่น่ากลัวก็ไม่กลัวนะคะสเต็งงัดแหลกเลยนะคะ10ไม้ขยันมากนะคะ คือขยันมากแล้วก็ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้เป็นคนที่ แต่งตัวดี ดูแลตัวเองดีออกกำลังกาย หรือว่าดูแลสุขภาพดีนั่นเองนะคะ รู้จักดูแลตัวเองนะคะ สนุกสนานเฮฮาหัวเราะง่ายนะคะ แล้วเป็นคนที่ เสียใจแอบนอยง่ายด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเราเรามาดูสินะคะเขาชื่นชม แล้วเขามองคุณเป็นคนแบบไหนอีกนะคะ ไพ่ของ ค่ะนี่ค่ะ บางมุมคุณก็ดูมีแบบ มีมุมที่โลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะคะไพ่ของใบนี้นะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เขามองคือคุณอาจจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้มันเป็น วงจรอะนะคะไพ่ใบนี้ก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่นะคะ เขามองคุณเป็นคนอาจจะเป็นคนที่สู้ชีวิตมาเยอะ ลำบากมาเยอะ หรือว่าไฟกับชีวิตมาเยอะนะคะ เพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้ เลยดูเป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวสูงนะคะไพ่ของ Beauty นะคะ คุณเป็นคนน่ารักจริงๆนะคะ เพื่อนที่เลือกไพ่กองนี้ไพ่ Oracle ออกมาแล้วนะคะ คุณเป็นคนน่ารักจริงๆเป็นคนสวยนะคะ สวยทั้งภายในและภายนอกนะคะ1ถ้วย นะคะ Help in the Source นะคะ Bridge นะคะไพ่สองใบนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ผ่านมีประสบการณ์ชีวิตมาเยอะเขามองคุณนะคะ คุณถึงมาอยู่จุดนี้ได้นะคะบิวไพ่ใบนี้เหมือนกับ <coughs> Help in the Salt ก็คือการที่ ประสบการณ์ชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณผ่านมามันดูเหมือนแบบ <coughs> คุณดูเข้มแข็ง คุณดูมีมาดของคุณอะนะคะ มาดเท่ๆมาดประสบการณ์ชีวิต การผ่านอะไรอะไรมาก็แล้วแต่ทำให้คุณมาอยู่จุดนี้ได้ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ ที่บางครั้งดูเหมือนแบบ มีมุมเด็กๆบ้าง มีมุมจริงจังบ้าง มีมุมฟาดฟันบ้าง แล้วก็มีมุม ตกเขาเรียกอะไรอะ นอยง่ายอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้มันเหมือนกับคุณผ่านชีวิตมาเยอะนะคะ เขามองคุณเป็นผู้หญิงแกร่งสเตรงนั่นเองนะคะไพ่ใบแรก แกร่งเก่งเก่งแล้วก็ ดูมีคุณค่านะคะเพื่อนของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เหมือนอันนี้ก็เหมือนผ่านประสบการณ์ที่ดีๆมาเยอะนะคะ ที่ดีบ้างร้ายบ้างนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ เขาคิดว่าคุณ ไม่กลัวใครอะและดูแลตัวเองได้ แล้วก็ มีงานอดิเรกทำเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่างนั่นเองนะคะ เพื่อนของเจทีนะคะ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่หายากนะคะ เพื่อนๆไพ่ใบนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ คืออาจจะผ่านจุดที่ไม่โอเคในชีวิตมาเยอะนั่นเองนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะเขามองดีนะคะ เพื่อนๆของเรานะคะ ก็อยู่ในจุดของเพื่อนๆนั่นนะคะ ผู้หญิงก็จะมีตกตะลึงหรือว่าพารานอยง่ายเป็นเรื่องปกตินะคะ สำหรับไพ่กองนี้นะคะเจทีไปก่อนอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เป็นเพื่อนกันในchannel นี้ ผู้ชายก็ดูได้นะคะกิฟต์นะคะผู้ชายก็ได้นะคะเพื่อนของเจที เจทีไปก่อนอย่าลืมกด subscribe นะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่ deck นี้นะคะ เรามาดูซินะคะว่าเขาคนนี้แอบชื่นชมอะไรเพื่อนๆของเราขอไพ่ให้เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้หน่อยนะคะ ว่าเขาแอบชื่นชมอะไรเพื่อนๆของเราขอดูหน่อยนะคะ10ไม้นะคะ3ถ้วย โอ้เพื่อนๆของเรานะคะบาง เป็นคนขยันจริงๆนะคะเป็นคนขยันมากๆนะคะเพื่อนที่เลือกไพ่กองนี้10ไม้นะคะ เป็นคนขยันเป็นคนที่ไม่พูดไม่บ่นนะคะ เวลาทำอะไรนะคะ ชอบทำเองนะคะ ไม่ง้อใครนะคะไพ่ของเด็กถือเหรียญไพ่ของ Justice ชอบทำอะไรเอง แล้วก็ไม่ค่อยง้อใครนะคะ เพื่อนของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้ไพ่ประจำตัวคือไพ่10ไม้นะคะ เป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรอะ เก่งอะนะคะ สามารถทำอะไรเองได้แบบไม่ง้อผู้ชายเลยนะคะ แบกไม้แล้วสามถ้วยนะคะ เป็นคนที่ เข้ากับคนอื่นได้ง่ายด้วยนะคะ บางครั้งอะนะคะ เด็กถือเหรียญร่าเริงสดใสนะคะ มีชีวิตชีวานะคะ เวลาเล่นก็เล่น เวลาทำงานก็ทำจริง ๆนะคะ แบ่งเวลาเป็นนั่นเองนะคะไพ่ Justice ขึ้น เห็นไหมคะ คนที่แบบ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่จัดคนอื่น ไม่ตัดสินคนอื่นนะคะ ให้ความยุติธรรมกับทุกคนนะคะไพ่กองนี้ของเรา เนาะเด็กถือเหรียญมักเป็นคนที่ชอบริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆของเจทีแล้วก็ The Star ขยาย Justice เห็นไหมคะ เป็นคนไม่อยู่นิ่ง เป็นคนไม่อยู่เฉย เป็นคนที่ เปิดโลกใหม่ หรือเป็นคนพูดจาที่แบบมีไอเดียอยู่ตลอดเวลา เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรารู้ตัวเองไหมคะเนี่ยเขาชื่นชมอะไร เนี่ย เป็นคนที่ใจบุญด้วยนะคะไพ่ Hermit ขึ้น เป็นคนที่ใจบุญใจดีนะคะ เวลาทำอะไรมักอาสาช่วยคนอื่นไพ่สามถ้วยนะคะ แล้วก็ ชอบให้คำปรึกษาคนอื่นด้วยนะคะ เพื่อนของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้มีความเป็นเด็กก็จริง แต่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ รู้จักพูดนะคะ เด็กถือดาบเห็นไหมคะ รู้จักพูด รู้จักคุย รู้จัก นี่คือสิ่งที่เขาเห็นนะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะ รู้จักเก็บคำพูดเห็นไหมคะ รู้จัก เป็นผู้ใหญ่รู้จักพูดอะไรไม่จำเป็นคุณไม่พูดเด็กถือดาบใบนี้นะคะ เขาจะรู้จักมองดูคำพูดของตัวเองก่อนพูดนะคะ แล้วรู้สึกว่า เพื่อนๆของเราไพ่กองนี้เขาเห็นนะคะ ว่าเพื่อนๆนะคะ เนี่ย จริงๆอะ ในความเป็นผู้ใหญ่ของเพื่อนๆเห็นไหมคะ มีความแอบเด็กนะคะ แอบสดใสแอบร่าเริงนะคะ เพื่อนๆของเจทีแอบสนุกสนานนะคะ แต่ inner ภายนอกนะคะ10ไม้ทำงานเก่งทำงานหนักนะคะ มีอีโก้นะคะ รู้คุณค่าของตัวเองนั่นเอง King of Pentacles นะคะ ใครที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ คุณออกมีแนวลักษณะ บ้างานนะคะเขาว่าคุณทำงานเก่งนะคะ บ้างานหรือว่า คือถ้าใส่ใจสนใจอะไร คุณจะทำให้มันเสร็จอ่ะ คุณจะไม่ คือเหมือนกับ ไม่สนใจใครอ่ะนะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะ คือทำให้มันเสร็จ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนั่นเองนะคะ ชื่นชมนะคะ ในความสามารถของคุณและรู้จักพูด วางตัวดีนะคะ เพื่อนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ แบ่งเวลาเป็นด้วย Justice The Star นะคะ คุณ มีความสามารถสูงนะคะ The Star เนี่ยเขามองเพื่อนๆของเราแบบสวยนะคะ บางทีบางอย่างคุณก็รู้จักเก็บคำพูดนะคะ เด็กถือดาบ เด็กถือเหรียญไอเดียของเพื่อนของเราเนี่ยนะคะ มันมองออกมามันดูเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ King of Pentacles ขยายเด็กถือเหรียญนะคะ สายรุ้งนะคะ Hierophant เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ เนี่ย ถ้าคุณเป็นนักเรียนนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่เรียนเก่งมาก แล้วก็ขยันตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษานะคะ ถ้าคุณเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายที่มาเลือกไพ่กองนี้นะคะ คุณเป็นคนที่สู้นะคะ เป็นคนที่อดที่ทนนะคะ แม้กระทั่งคำพูดนะคะ เข้าสังคมนะคะ คนก็คือรู้จักเข้าหาคนนะคะ รู้จักเข้าหาผู้ใหญ่ แล้วก็ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่นะคะ คุณก็รู้จักที่จะอยากช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะไพ่กองนี้ของเรา The Star นะคะ ดูคุณมุ่งมั่น มุ่งมาดมีเป้าหมายในชีวิตนั่นเอง เพื่อนๆของเรานะคะ คือเขารู้สึกว่าคุณนะคะ เวลาที่คุณจะทำอะไรนะคะ คุณจะทำให้สำเร็จ และก็คุณดูเป็นคนที่ มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ หนึ่งกรณีไพ่ Hermit ขึ้นนะคะ เป็นคนที่ ดูคนออก ดูคนเป็นนะคะ รู้จัก พิจารณาสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะ แล้วก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนของตัวเองมากนัก เป็นคนที่ ถ้าเราจะพูดในทำนองหนึ่งก็คือเป็นคนเก่งน่าดูทีเดียวนะคะ เพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ในมุมหนึ่งก็เป็นคนที่ ระวังตัวเองเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ รู้จักดูแล รู้จัก สะสมหรือว่า รักษาผลประโยชน์ของตัวเองนั่นเองนะคะไพ่ Hierophant นะคะไพ่ของคนที่มีความรู้ความสามารถ ตั้งใจนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนตั้งใจเรียนมากนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสขึ้นที่สูงนะคะ ชื่นชมในความสามารถของคุณนะคะ เวลาที่คุณอยากทำอะไรคุณทำจริงๆนะคะ The Star นะคะ เหมือนคนที่มีความฝันมีเป้าหมายของชีวิตนั่นเองนะคะ เรามาดูสินะคะลึกๆเขามองคุณเป็นคนอย่างไรอีก แต่บางทีนะคะเพื่อนๆของเจทีเขาแอบคิดว่าเพื่อนๆนะคะทำงานหนักเกินไปไหมหรือว่า เนี่ยนะคะ ขอความช่วยเหลือคนอื่นบ้างก็ได้นะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะ ขอความช่วยเหลือขอความปรึกษาจากเขาบ้างก็ได้เขาอยากเป็นแมนน่ะตัวเอง <laughs> บางครั้งคุณไม่ยอมขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเห็นไหมคะ เก็บดาบเงียบเลยนะคะ เพื่อนของเรานะคะ ที่เขามองคุณเป็นคนยังไงจริงๆคุณเป็นคนเซ็กซี่แอบเซ็กซี่นะคะ แอบเซ็กซี่นะคะเนี่ย แอบเซ็กซี่แล้วก็เป็นคนที่ เหมือนไม่เปิดอะตัวเองไม่เปิดใจอะ home อะคุณเป็นคนที่จริงๆคุณเป็นคนเซ็กซี่นะคะลึกๆต้องลึกๆด้วยนะคะแต่คุณไม่แสดงออก home อะคุณเป็นเหมือนบ้านนะคะไพ่ใบนี้เหมือนกับไพ่ใบนี้เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติหรือเปล่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ความศรัทธานะคะคุณมีความศรัทธาในตัวเองสูงคุณเป็นผู้หญิงที่ น่าเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกและคุณก็มีความเซ็กซี่ลึกๆในตัวเองนั่นเองนะคะจริงๆเพื่อนๆของเราก็รู้แหละรู้หรือเปล่าคะเขามองคุณเซ็กซี่นะคะเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ มีความเซ็กซี่แต่มีความเรียบร้อยอยู่ในไพ่ของ Hierophant นะคะก็คือ มีดีอะนะคะมีดีในตัวเองนะคะแล้วก็เป็นไพ่ของคนที่ มีพรสวรรค์นั่นเองนะคะเพื่อนๆของเจทีไพ่ของศรัทธานะคะมีพรสวรรค์ในตัวเองหลายๆด้านเนาะ The Star นะคะคุณอาจจะมีหน้าที่การงานดีมีชื่อเสียงนะคะไพ่กองนี้หรือตัวเขาก็ได้แต่หนึ่งในกรณีที่เขาชมเพื่อนๆของเราคือมีความมุ่งมั่นสูงมีเป้าหมายในชีวิตนะคะเพื่อนๆรู้จักตัวเองหรือยังคะคนอื่นตัวเขาคนนั้นมองเพื่อนๆอย่างเงี้ยนะคะเวลาทำอะไรไม่ค่อยจะสนใจ คนอื่นเท่าไหร่นะคะก็สนใจแต่เรื่องของตัวเองเอาเรื่องของตัวเองให้จบไปก่อนนะเป็นเรื่องๆนั่นเองนะคะรู้จักแบ่งแยกเวลา justice เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเขาคนนั้นเขาแอบชื่นชมขนาดนี้เพื่อนๆของเราใครใครนะคะแอบมองเราเซ็กซี่นะคะ ก็เจทีไปก่อนอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะเป็นเพื่อนกันในchannel นี้ Jt459 สวัสดีมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่ deck นี้นะคะเรามาดูซินะคะว่าเขาคนนั้นนะคะ แอบชื่นชมอะไรในตัวเพื่อนๆของเรานะคะเขาคนนั้นแอบชื่นชมนะคะ แอบชื่นชมอะไรในตัวเพื่อนๆของเรานะคะความน่ารักความสดใสใจนักเลง <laughs> เจที ชนน่ารักโอเค <laughs> จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะที่เพื่อนๆมาดูนะคะสลับเอานะคะเพื่อนๆของเจทีเนาะ นะคะ ขอดูหน่อยนะคะเขาชื่นชมอะไรในตัวเพื่อนๆของเรานะคะ8ดาบ King of Pentacles นะคะมาถึง2ใบนะคะ8ดาบ King of Pentacles เป็นคนโลกส่วนตัวสูงมาก8ดาบไม่เปิดเผยความรู้สึกให้คนอื่นรู้ง่ายๆนะคะแล้วก็เป็น King of Pentacles นะคะเป็นคนที่มีมาดนั่นเองนะคะมีอีโก้ในตัวเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่ สวยๆเท่ๆของคุณแหละนะคะไพ่เก้าไม้นะคะไพ่มองการไกลโอ้โหเพื่อนๆของเรา Knight of Wands เป็นคนมองการไกลนะคะ King of Pentacles นะคะ8ดาบแล้วก็ เดี๋ยวเจทีขอดูทีเดียวเนาะ ไพ่ Four of Wands ลงมา5ถ้วยนะคะ ลงมาไพ่5ถ้วยนะคะ โอ้โห ไพ่3ถ้วยขึ้น ทำไมไพ่กล่องนี้นะคะเดี๋ยวเจทีจะดูให้นะคะ คือ ไพ่8ดาบไพ่ของเพื่อนๆของเรานะคะ ไพ่ Lover โอ้โหเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้เนาะ ไพ่ขึ้นสวยนะคะใครที่เลือกไพ่กองเนี้ย เพื่อนๆของเราอาจจะเพิ่งรู้ตัวตนของตัวเองตอนมาดูไพ่เจทีนี่แหละ <laughs> แต่ก่อนไม่รู้นะคะแต่คนอื่นตัวเขาคนนั้นเขามองนะคะเขาชื่นชมอะไรในตัวเพื่อนของเราขออีก1ใบนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ คือคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เพื่อนๆที่มาดูไพ่กองนี้นะคะ คนคนนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ที่มาเลือกไพ่กองนี้นะคะ เขาชื่นชมอะไรในตัวเพื่อนๆของเรานะคะ ไพ่แปดดาบคือคนเป็นคนไม่พูด คุณเป็นคนไม่ชอบว่าคนนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ คุณเป็นคนไม่พูด คุณเป็นคนไม่ชอบ ไม่เยอะนะคะ คือ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีมาดนะคะ มาดของผู้นำสูงนะคะ เป็นคนที่มีอีโก้ในตัวเอง แล้วก็รู้ว่าตัวเองมีดีในตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ <coughs> ไม่โอ้อวด ไม่คุยความสามารถของตัวเองนะคะ เพื่อนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ คือไม่พูดมาก ไม่คิด ไม่โม้หรืออะไรอ่ะ ที่เขาเรียกว่าไม่โอ้อวด ไม่ชอบทำตัวแบบ พูด ให้คนอื่น ดูแบบเหมือนตัวเองดูดีอะนะคะ แต่เหมือนเป็นการกระทำมากกว่านะคะ เพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ คุณมักจะแสดงให้คนอื่นเห็นในความสามารถของคุณนะคะ ให้คนอื่นทึ่งนะคะ เนี่ย ให้คนอื่นทึ่งในความสามารถของคุณ คุณมีมาตรของความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ สนุกสนานนะคะ เนี่ยเป็นคนที่มีความสุขนะคะ ใครๆก็อยากเข้าใกล้มีเสน่ห์นั่นเองนะคะ มาตรของผู้นำเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้อาจจะไม่รู้ตัวหรือบางคนอาจจะรู้แล้วนะคะ คือคุณมีความเป็น มีเสน่ห์นะคะ เนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะคะ อยากมีคนเข้าหานะคะ ตัวเขาด้วยนะคะ เพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้ดูคุณเป็นคนคุยสนุกนะคะ ถ้าคุณได้คุยแต่ถ้าคุณไม่พูดนะคะ คุณจะไม่พูดเลยเรื่องส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าเป็นการแบบ คุณอาจจะเป็นคนที่เข้ากับ เพศฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเรามีเสน่ห์กับฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ lover นะคะ เป็นคนที่เห็นปุ๊บนะคะไพ่กองนี้ของเรานะคะ คือเป็นคนที่ มีอนาคตนะคะ เป็นคนที่มองการไกลนะคะ เพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้ และเป็นคนที่เลือกนะคะ เลือกในที่นี้เจทีลบไพ่สองใบนี้ลงมาพร้อมกันนะคะ เป็นคนที่เลือกคบคนเลือกนะคะ เลือกคบนะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะ คือเป็นคนที่ในลักษณะว่านะคะ เหมือนกับว่าถ้าไม่ดีนะคะ หรือมาทำให้เสียใจคุณตัดทิ้งทันทีนะคะ เหมือนกรองคนเข้ามาในชีวิตนะคะ เพื่อนๆ มองการไกลมองนะคะ มองอนาคตนะคะ ดู คบคนแล้วดูคนแล้วเลือกคนและเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองมากนะคะ ในลึกๆเนี่ยนะคะไพ่ใบนี้นะคะ คือเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองนะคะ รู้ว่าใครมานะคะ จะทำให้ผิดหวังหรืออะไรคุณจะไม่เอานะคะ คุณจะเลือกคบนะคะ เนี่ยเพราะคุณอาจจะมีประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ดีนั่นเองนะคะไพ่ห้าถ้วยของเรานะคะไพ่ใบนี้นะคะ คือคุณเป็นคนที่ ไพ่ของหนึ่งถ้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ มีอะไรที่ มันจบแล้วคุณมักจะเริ่มต้นใหม่เหมือนคนล้มแล้วรีบลุกนั่นเองนะคะ คือคุณไม่จมปักนะคะไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ไม่จมปักกับสิ่งเดิมๆนั่นเองนะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะ มักจะมองหาโอกาสนะคะ โอกาสใหม่ๆให้ตัวเองเสมอไพ่2ใบนี้แล้วไพ่ของเก้าไม้ขึ้นการส่อง มักจะมองหาโอกาสนะคะ รู้จักเลือกคบคนด้วยนะคะ รู้จักเลือกคบคนแล้วก็รู้จักแต่งตัวนะคะ เพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้แต่งตัวดีนะคะ แต่งตัวดีบุคลิกดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ชอบพูดมากนะคะ เพื่อนๆนะไพ่เก้าไม้ก็ไม่พูดนะคะไพ่10เหรียญยิ่งไม่พูดใหญ่เลยนะคะ เนี่ยมองอย่างเดียวแล้วก็ชอบพินิจพิเคราะห์คนพิจารณาคน ชอบมองคนลึกๆมองคนนานๆนะคะ เนี่ยเป็นไพ่ของ คือเป็นไพ่ของในระดับเลเวลสูงอะนะคะ มีความเป็นผู้นำสูงไม่อวดนะคะ แต่ชอบทำให้ดูนะคะทำให้ดูทำให้เห็น และทำได้จริงๆนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเราไพ่ Lover นะคะ คุณมักจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ทำให้คนอื่นเห็นในงานการของคุณนะคะ แล้วคุณก็มีความสุขนะคะ ในสิ่งที่คุณทำนะคะ แล้วก็ไพ่ของเนี้ยคือคุณเลือกคบคนหรือว่าคุณรู้จักเข้าหาคนคนแบบไหนที่คุณจะเข้าหาคนแบบไหนที่คุณ ควรถอยห่างนะคะ เพื่อนๆของเจทีที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ คือมันออกในลักษณะว่า งานก็คืองานนะคะ เที่ยวก็คือเที่ยวด้วยนะคะ แบ่งแยกเวลาเป็นนะคะไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ เนี่ยคุณเป็นคนที่นะคะ ชอบหาโอกาสให้ตัวเองเห็นไหมคะ ชั่วโมงบินสูงนั่นเองนะคะ เพื่อนของเจทีนะคะก็ทำงานเก่งเก่งมากนะคะ มีไอเดียมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ที่คุณคิดอยากจะทำอยู่ตลอดเวลาไพ่เก้าไม้นะคะส่องอยากจะทำเหมือนคุณไม่ว่างนะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะ จะเจอคุณอีกทีก็โน่นแหละนะคะ คุณเริ่มอะไรใหม่ ๆ แล้วแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ เนี่ยคุณมีเสน่ห์แต่ต่อเพศตรงข้ามมากตัวคุณอาจไม่รู้หรือเปล่าไพ่ของ Lover นะคะ รู้สึกว่า คนคนนี้เขาแอบชอบเพื่อนๆของเรานะคะ แอบปลื้มนะคะ แอบปลื้มอยากเข้าใกล้อยากเข้าหา อยากรู้จักถ้ายังไม่รู้จักอยากรู้จักนะคะ แต่อาจจะหนึ่งกรณีก็คือสถานที่ทำงานเดียวกันก็ได้นะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะ สถานที่ทำงานหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่คุณมาถามถึงคนคนนี้นะคะ เนี่ยเขา รู้สึกว่าคุณยังไปได้อีกไกลไปได้ยาวๆนะคะ นิสัยและตัวตนของคุณนะคะ ก็คือคุณมีเป้าหมายนั่นเองไพ่เก้าไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ไพ่10เหรียญนะคะ คือคุณวางแผนอนาคตไว้แล้วนะคะ รู้สึกว่าคุณจะมี เนี่ย10เหรียญนะคะ อนาคตของคุณลูกเต้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขามองดูเหมือนแบบคุณมีอนาคตที่สดใสอะนะคะ เพื่อนๆของเจทีถ้าไม่ดีก็ไม่เอาประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาแอบปลื้มเพื่อนๆของเรานะคะ อาจจะแอบส่องแอบมองอยู่ตลอดเวลาก็ได้ไพ่เก้าไม้ขึ้นนะคะ ดู ดูความสามารถของคุณดูคุณไม่พูดนะคะ เพื่อนๆของเจทีไพ่8ดาบนะคะ มีโลกส่วนตัวสูงมากนะคะ แล้วก็มีมาดเท่มากนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้สนใจเขาด้วยก็ได้นะคะ ในหนึ่งกรณีเนาะ เราเดี๋ยวมาดูสินะคะ แล้วเขาคนนั้นนะคะ ไพ่ของ Oracle นะคะ มองเพื่อนๆของเราเป็นคนแบบไหนนะคะ มองเป็นคนแบบไหนปลื้มนะคะ แบบนี้แล้วเราดูซิว่ามองลึกๆนะคะ โอ้โหไพ่8ดาบขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ อยากคุยด้วยนะคะ แต่ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ มีเหล่นะคะ มองเป็นคนแบบเหมือนคุณดูหยิ่งๆอ่ะตัวเอง <laughs> ไม่หยิ่งเจที ดูคุณหยิ่งๆอ่ะนะคะ เนี่ยไพ่ของการที่มีคุณมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ คุณเขาอยากศึกษาอะไรกับคุณน่ะ แต่เขาไม่กล้าเข้าหานะคะไพ่ของใบนี้นะคะ กลัวคุณปฏิเสธนะคะ รู้สึกคุณจะมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่เหมือนกับ เข้าถึงยากอะนะคะ เข้าถึงยากแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้จากคุณนะคะ บางครั้งก็คู่กรณีคุณอาจจะเป็นคนชอบฟังเพลง คุณอาจจะเป็นคนนุ่มนวลนะคะ หรืออาจจะเคยเห็นคุณเปิดเพลงนะคะคลาสสิกคลาสสิกนะคะ เพื่อนๆของเจที อยากรู้จักอยากเรียนรู้จากคุณนะคะ แต่กลัวคุณปฏิเสธ เหมือนคุณจะไม่ได้สนใจเขาหรือเปล่าเนาะมองดูคุณเหมือนกับมีอีโก้ มีท่าทีหยิ่งๆอ่ะตัวเองหยิ่งหรือเปล่าคะโอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ deck นี้ของเรานะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นใครก็ไม่รู้ล่ะนะคะ ของเพื่อนๆที่มาถามนะคะ เขาปลื้มเพื่อนๆของเรานะคะ อย่าหยิ่งนะคะ เดี๋ยวโสดยาวเนาะ <laughs> เจทีไปก่อนอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ JT459 สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน